ครับผมสวัสดีครับวันนี้ชัชสมุนไพรก็เข้าป่าอีกเช่นเดิมแล้วนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะฮะ แต่ถิ่นนี้ไม่มีน้ำนะครับไม่มีน้ำเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่าหาน้ำได้อย่างไรนะครับ วันนี้เราก็จะมาต้มมาม่ากัน ดูจากธรรมชาตินะครับ ป่านี้ไม่มีแหล่งน้ำ เดี๋ยวเราจะ วันนี้เราจะต้มมาม่าตอนเช้ากันนะครับเดี๋ยวสาธิตให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ น้ำนี้มันเป็นน้ำ จากธรรมชาติแท้ๆเลยนะครับ วิธีการ ตรวจเช็คว่าน้ำมีอย่างไรนะครับ เราจับเขย่าได้ยินนะครับท่านผู้ชม จะมีน้ำทุกบ้องนะครับช่วงนี้ช่วงกักเก็บน้ำใกล้ปลายฤดูฝนนะฮะ เดี๋ยวจะเอาบ้องไหนก่อน เอากลางออกกันได้เนาะ วิธีฟันนะครับ ฟันเหนือข้อนะครับ ฟันเหนือข้อ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเท เราจะต้มมาม่ากันนะครับวันนี้ นะฮะ อันนี้บ้องนี้จะน้อยหน่อย แต่ส่วนมากจะอยู่ที่โคนนะครับบ้องโคน ฮะ เวลาเราอดน้ำอยู่ในป่านะครับน้ำนี่เราช่วยเราได้นะครับ โอ้ยหก ยังมีเยอะ วิถีชีวิต คนป่านะครับสมัยก่อนโบราณเขาจะไม่เอาน้ำขึ้นป่านะครับขึ้นเขา เขาจะใช้น้ำในบ้องลำไผ่นะฮะ จะเป็นน้ำบริสุทธิ์นะครับ เพราะน้ำกันมาจากธรรมชาติจากรากไม้นะฮะ เป็นน้ำที่สะอาดที่สุดแล้ว น้ำจากแร่ธาตุ นี่นะครับ ลำโคน น้ำจะเยอะนะฮะ ต้องเช็คด้วยนะฮะ อุ้ยไหล โอ้ยหกหมดนี่หมดแล้ว นะไฟไม่ต้องกลัวดับครับทีนี้เราก็จะต้มมาม่ากัน นะครับตอนนี้ก็ได้เวลาจะร้อนแล้วนะเปิดดู น่าทานมากนะครับ มีต้มมาม่าแบบ คนป่านะครับคนป่า ผมนี่แหละคนป่านะครับ <laughs> นะครับมาทานมาม่าด้วยกัน แล้วน้ำในป่านะครับน้ำจากบ้องไผ่ธรรมชาตินะครับ ช่วยในด้านเรื่องต้าน อนุมูลอิสระนะครับ แก้กรดไหลย้อน ช่วยเพิ่มพลังงานในร่างกายให้ได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่า ใช้ชีวิตบนเขาแต่ละวันต้องใช้พลังงานเยอะนะครับ ขาดน้ำไม่ได้ ก็พาเพื่อนๆมาได้รับชมในป่ากันนะครับ โอเคครับ ชอบใจก็ กดติดตามนะครับ เดี๋ยวชัชสมุนไพรจะพาขึ้นป่าเขาสูงอีกนะครับ ให้ชม สมุนไพรธรรมชาตินะครับ สมุนไพรธรรมชาติล้วนๆ ครับผม สวัสดีครับ